มาดูการยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมผู้สูงอายุกันบ้างนะคะ ซึ่งอีก 2 ปีข้างหน้าค่ะศูนย์ธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะจะสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่รองรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ ถือว่าเป็นส่วนช่วยเหลือสังคมผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ติดตามจากรายงานค่ะ
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุทำให้มีผู้สูงอายุจำนวนมาก และในจำนวนนี้อาจมีปัญหาสุขภาพ ทั้งจากอุบัติเหตุ จึงทำให้ผู้ป่วยระยะสุดท้าย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจึงจัดสร้างศูนย์ธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์และศูนย์ความร่วมมือทางวิชาการด้านการดูแลแบบประคับประคอง เพื่อดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีเวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวก่อนจากไปอย่างสงบโดยวิธีธรรมชาติ
ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์ขึ้นนะคะเพื่อให้ เป็นศูนย์ที่ ดูแลแบบประคับประคองและดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้ายนะคะซึ่งศูนย์นี้จะเป็น กึ่งบ้านกึ่งโรงพยาบาลนะคะที่สามารถนำครอบครัวผู้ป่วยมาอยู่ด้วยได้นะคะแล้วก็เราก็จะให้การดูแลนะคะ แบบองค์รวมนะคะทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคม
ศูนย์ธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์แห่งนี้จะสร้างบนเนื้อที่ 44 ไร่ บริเวณอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จะสร้างแล้วเสร็จในปี 2561 สามารถรองรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายจำนวน 20 เตียง และห้องพักสำหรับญาติ 20 ห้อง ซึ่งที่นี่มีเครื่องมือและอุปกรณ์การรักษาที่ทันสมัยคอยให้บริการ อาทิเตียงพลิกตะแคงตัวไฟฟ้า ซึ่งเป็นเตียงที่สามารถควบคุมการทำงานระบบอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยที่นอนติดเตียง เป็นแผลกดทับ หนึ่งในนวัตกรรมของคณะอาจารย์ และนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เนื่องจากว่าแผลกดทับเนี่ยมันมักจะเกิดมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากแรงกดแรงเฉือน ซึ่งมันจะเป็นสาเหตุสำคัญอันเนื่องมาจากการพลิกตะแคงตัว แต่การพลิกตะแคงตัวที่จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันและจัดการกับแผลกดทับได้ มันจำเป็นต้องมีหลักการที่ถูกต้อง หลักการที่ว่าคือจะต้องจัดให้คนไข้อยู่ในท่าตะแคงกึ่งหงาย ซึ่งองศาของการตะแคงก็ไม่ควรจะเกิน 30 องศา แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปกติเราเจอว่าไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลหรือแม้แต่ญาติผู้ดูแลจะไม่สามารถประเมินได้ว่าท่านี้มันเป็น 30 องศาถูกต้องแล้วหรือยังของญาติผู้ดูแลเห็นความทุกข์ทรมานของคนไข้ก็ยิ่งจะไม่อยากที่จะพลิกตะแคงตัวเพราะเกรงว่าจะทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับความสุขสบาย ฉะนั้นหากมีอุปกรณ์ที่ไม่ต้องไปขยับที่ตัวคนไข้มากนัก อาจจะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตและคุณภาพการดูแลสูงมากขึ้นได้ค่ะ
นอกจากนี้คณะพยาบาลศาสตร์ยังมีศูนย์ความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการดูแลแบบประคับประคอง ซึ่งเป็นศูนย์ให้คำปรึกษาและจัดอบรมแก่ผู้ที่สนใจ รวมไปถึงการพัฒนาและสร้างองค์ความรู้ใหม่ ในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างมีประสิทธิภาพด้วย